ครับสวัสดีนะครับมาเจอกันเช่นเคยนะครับช่องตะไบชาแนลนะครับนะ โดยครูธรรมนานะครับ นะวันนี้เป็นเรื่องของเกลียว เกลียว NPT นะครับนะนะครับหรือที่คุ้นๆกันที่เรียกกันง่ายๆคือเกลียวท่อ นะครับเกลียวท่อเกลียวแป๊บพวกนี้นะครับนะ ซึ่งเกลียว NPT นี่ก็เป็นเกลียวเป็นเกลียวเอียงนะครับนะก็จะเป็นนะถ้าผมสเก็ตให้ดูเนาะ นะครับ นะสเก็ตให้ดูนะครับ อ่ะตัวนี้ก็จะเป็นเกลียวนะครับ เป็นเกลียวของอเมริกานะครับซึ่งมันก็จะมีมุม มุมเอียงนี่ นะครับนะ หนึ่งจุด สี่เจ็ด องศานะครับ ถ้าเป็นเกลียวทั่วไปก็มันจะตรงเนาะนะครับอ่ะมันก็จะมีการลาดเอียงของเกลียวเนี่ยประมาณ หนึ่งจุดสี่เจ็ด องศานะครับอ่ะซึ่งยอดมุมเกลียวนะครับ ส่วนฟันมันเนี่ย นะครับ ฟันเกลียวเนี่ยมันก็ หกสิบองศาเหมือนกันนะครับหกสิบองศานะครับ นะไม่ใช่ห้า ห้าสิบห้านะจะเป็น มุมหกสิบองศา นะครับ ซึ่งเกลียวพวกนี้นะครับนะ ก็ ปกติก็จะมี การ ใช้ตาร์ฟใช้ไดนะครับในการ ในการสร้างเกลียวพวกนี้ได้นะครับ นี่อย่างตัวนี้ก็จะเป็นได นะครับเป็นไดก็ เอาไว้ทำเกลียวตัวผู้เนาะนะครับนะ เป็นไดเอาไว้ทำเกลียวตัวผู้ นะครับอันนั้นเวลาทำเกลียวพวกนี้นะครับถ้าเราไป ไดท่อที่มันก็ไม่ยากนะนะครับมันเป็นมาตรฐานของมันอยู่แล้วเข้าได้เลยนะครับ หรือว่า ตาบเกลียวท่อพวกนี้นะครับเราก็ใช้ ใช้ตาบนี่เข้าไปทำได้เลยง่ายๆนะครับ แต่ถ้าเป็นงานกลึงนะครับนะหรือเป็นงานพิเศษขึ้นมานะครับที่เราต้องมีการกลึงการเจาะพวกนี้นะครับนะ นะ เราก็ต้องรู้ว่าเราต้องเจาะรูเท่าไหร่นะครับกลึงขนาดเท่าไหร่นะครับ อ่าเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำให้ดูนะครับว่า เราจะต้อง กลึงขนาดไหนนะครับเจาะรูขนาดไหนในการทำเกลียวนะครับ ครับเกลียว NPT วันนี้จะมีอยู่สามตัวนะครับก็จะเป็นอ่าตัวเล็กสุด ตัวเล็กสุดนี่ก็จะเป็น หนึ่งทับสี่นะครับหนึ่งทับสี่ นะ สามทับแปดนะครับแล้วก็มา ตัวใหญ่นี่สายใหญ่นี่เป็นเป็นครึ่งนิ้วนะครับหรือว่าสี่หุนนะครับนะสี่หุนหนึ่งทับสองนะครับเกลียวหนึ่งทับสอง อ่ามาดูเกลียวตัวแรกก่อนนะครับ เอาหนึ่งทับสี่เนาะ หนึ่งทับสี่นะครับเกลียวหนึ่งทับสี่ นะเกลียวหนึ่งทับสี่นี่มันก็ จะมีฟันนะครับนะหนึ่งทับสี่ นะครับ อ่าตัวนี้จะเป็นไหมครับสิบแปดฟันนะครับนะ สิบแปดฟันต่อนิ้วนะครับสิบแปดฟันต่อนิ้วดังนั้นเครื่องไม้เครื่องมือช่างนี่บางทีเราก็ หาความรู้ได้จากตัวมันเองแหละนะครับมันก็จะเขียนไว้นะครับนะอย่างที่ได้นี่เขาก็จะเขียนไว้เรานะครับนี่ หนึ่งทับสี่คูณสิบแปดใช่ไหมครับก็คือสิบแปดฟันนะครับ ต่อมาถ้าเราจะเจาะรูนะครับ เจาะรูเพื่อทำการตาบนะ เจาะรูตาบเกลียว เกลียว NPT นะครับซึ่งเกลียว NPT เนี่ยมันเป็นองศานะนะครับนี่ ดอกตาบจะเป็นดอกชุดมานี่ก็จะมีแค่สองดอกจะไม่มีสามนะครับ อ้าว นะครับนี่มันก็จะเป็นมุมเอียงองศาอยู่นะครับอันนั้นเราก็ต้องเจาะให้ถูกนะครับอันนั้น เกลียวหนึ่งทับสี่เนี่ยนะครับนะเวลาเราเจาะรูนะครับ เราก็ต้องเจาะรูอยู่ที่ สิบเอ็ดมิลลิเมตรนะครับประมาณ diameter สิบเอ็ดมิลนะครับ diameter สิบเอ็ดมิลลิเมตร อ่ะเกลียวหนึ่งทับสี่นะครับนะ เราก็จะเจาะ สิบเอ็ดมิลนะครับแต่ถ้าเรากลึงเพลาเนี่ยนะ กลึงเพลาอย่างเพื่อเพื่อที่จะทำการ ไดเกลียวนี่นะครับเราจะกลึงเท่าไหร่นะครับเราก็จะกลึงประมาณสิบสี่มิลนะครับสิบสี่มิลนะ diameter สิบสี่มิลลิเมตรนะครับแล้วก็ทำการได โดยใช้ดอกไดเกลียวนะครับซึ่งตัวเกลียว NPT นี่นะครับเราต้องเข้าให้ถูกทางเลยนะนะเดี๋ยววันหลังผมจะสาธิตให้ดูนะครับนะวันนี้เอาทฤษฎีเรื่องของ ขนาดรูเจาะของงานกลึงก่อนนะครับ นะอ้าวต่อมานะครับเกลียวนะครับ เกลียวสามทับแปดนะครับ สามสิบแปดหรือว่าสามหุนนะครับเกลียวสามหุนนะครับนะจำนวนฟัน เท่าไหร่อ่าจำนวนฟันนะครับก็จะเป็น อ่าหนึ่งทับสี่สามทับแปดนี่ตัวนี้สามทับแปดนี่เขาจะบอกว่าสามทับแปดคูณ สิบแปดฟันนะครับ คูณสิบแปดฟัน อ่าสามสิบแปดก็จะเป็นจำนวนสิบแปดฟันนะครับนะ ต่อมา รูเจาะนะครับ เวลาเราจะเจาะเพื่อทำการ ตาบเกลียวเนี่ย เจาะเพื่อทำการตาบเกลียวนี่เราก็ต้องเจาะอยู่ที่ประมาณ diameter นะครับ สิบสี่จุดห้า นะครับ ถ้าดอก สิบสี่จุดห้า ไม่มีเราก็ใส่ สิบห้า มิลเลยก็ได้นะครับ สิบห้า มิลก็ตาบได้นะครับนะเพราะว่าดอก สิบสี่จุดห้า บางทีก็อาจจะไม่มีหายากหน่อยนะครับก็เป็นดอก สิบห้า เลยก็ได้นะครับ ต่อมากลึงนะครับ นะ กลึงก็คือ กลึงเพลานอกแล้วก็ทำการไดเกลียวนะครับไดเกลียวนะไดเกลียวสามสิบแปดนี่ เราก็จะกลึงอยู่ที่ประมาณ diameter สิบเจ็ดจุดห้า นะครับ นะ สิบเจ็ดจุดห้า สิบเจ็ด มิลนี่ก็ได้นะครับสิบเจ็ด มิลก็ได้ สิบเจ็ดจุดห้า ก็ได้ประมาณนี้นะครับอย่าเยอะกว่านี้มันจะได้ยากนะครับ นะต่อมาตัวสุดท้ายนะครับเกลียว NPT นะครับเป็น หนึ่งทับสองนะครับหรือว่าเกลียวครึ่งนิ้วนะครับนี่เป็นเกลียวครึ่งนิ้ว ครึ่งนิ้วหรือเกลียวสี่หุนไหนตัวไหนล่ะตัวนี้นะครับนี่ หนึ่งทับสองคูณตัวนี้ก็จะมีกี่ฟัน สิบสี่ฟันต่อนิ้วนะครับสิบสี่ฟันต่อนิ้วนะ นะครับอันนั้นเวลาเราเจาะเพื่อที่ทำการ ต๊าปเกลียวนะครับทำเกลียวตัวเมียมั้งเถอะเวลาเจาะนี่นะครับนะตัวนี้เราก็ต้อง เจาะอยู่ที่ประมาณ diameter สิบแปดมิลนะครับสิบแปดมิลแล้วก็ ทำการ ต๊าปเกลียวลงไปนะครับ ส่วนกลึงนะครับถ้าเราจะกลึงนะครับถ้าเป็นท่อเป็นอะไรก็ไม่ยากนะครับแต่ถ้าเวลาเป็นงานพิเศษขึ้นมาเราจะต้องการกลึงกลึงเพลาอย่างนี้นะครับนะตัวนี้ก็จะกลึงอยู่ที่ประมาณ นะ diameter ยี่สิบสองนะครับนะประหยัดเกินนี้นะครับประมาณ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองนะครับโอเคใช้งานได้แล้วนะครับ แล้ววันนี้ก็นะครับก็มีตัวอย่างมาอยู่สามเกลียวนะครับที่นิยมใช้งานนะครับนะ นะครับก็จะเป็นเกลียว NPT นะครับนะเกลียวเกลียวหนึ่งทับสี่นะครับเกลียวสามทับแปดเกลียวหนึ่งทับสองนะครับ อ่ะโอเคนะครับก็ลองนำไปใช้ดูนะครับเทคนิคการ ทำเกลียว taper นะครับเกลียวท่อพวกนี้นะครับเรียกกันนะครับนะหรือว่าเกลียว NPT นะครับก็คือมันจะมีมุมเอียงองศาอยู่ หนึ่งจุดสี่เจ็ด องศานะครับก็ลองไปทำตามนี้ดูนะครับก็จะ ทำเกลียวตัวผู้ได้ง่ายตัวเมียได้ง่ายนะครับ อ่าโอเคนะครับเดี๋ยววันหลังผมจะมาสาธิตให้ดูเรื่องของ การต๊าปเกลียวการไดเกลียวพวกนี้นะครับนะคลิปนี้นี่ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับอ่าสวัสดีครับผม